ต้องมีนี่โดน น้อง เพื่อดังนี้ นี่นี่เอ้าตกใจหมดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ไซมอนสุดหล่อนะคะ
ตาถึงมาก
สวยไหมวันนี้
กินข้าวหรือยังครับ
กินข้าวแล้วครับผม
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไร
พึ่งน้อยครับผมลุงออสบอกให้ซ้อมตั้งแต่สองปีที่แล้วครับผมโอ้ยไม่ใช่สองเดือนที่แล้วครับผม
เฮ้ แล้วทำไมยังร้องไม่ได้
เพราะว่ายากอยู่นะคะทำนองแม่พึ่ง
ชอบหมอลำอย่างเดียวเหรอ
ชอบแม่พึ่งด้วยครับผม
<laughs> ช่างทำอะไรครับ <laughs> ไปมาจากไหนนี่
มามาจากสารคามครับ
มารถอะไรครับ
เออ
เอาป้ามารถอะไรพ่อมารถอะไร
พ่อมารถบีเอ็มครับ แดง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 มากับเย็ดแดงครับผม
หนูมาใคร รถตู้ เขาไม่ได้มากับมีตู่
วันนี้ออกมาก่อนครับ พึ่ง น้อย ว่าดังนี้
<laughs> กินข้าวแล้วใช่ไหม
กินแล้วครับผมทำไมพี่ไซมอนถามดูจังเลยเรื่องกินข้าว
ถามแล้วเหรอ <laughs> พี่ถามแล้วเหรอ
ถามแล้ว อาไอเริ่มอ้วนแล้ว
<laughs> มื้อนี้มีกลุ่มเปิดบ่
มีครับผม เจ้าภาพเปิดงานเสร็จแล้วก็จะขึ้นเออลูกออสขึ้นก่อนสอง
อ๋อ
โลกสุด
มีชุดใหม่ใส่ไหมนี่
สักว่างกลาง
มีไหมชุดใหม่จะมาอีกไหม
วันนี้ไม่มีค่ะ เหลือแค่ชุดส้มของป้ามีนา ชุดหางฟาง
บ้ามีนาลี่ วันนี้ใส่ชุดภูไทยไหม
ฮะ
ใส่ชุดภูไทยไหมวันนี้
โอ้ยน้อง
นั่นน่ะชุดเหลืองๆ
ยังค่ะ
ติดขนตาค่ะ
ไม่เอาไหนผิดอ่ะ
เจ็บไหม หนักไหม
ได้อยู่ มันเป็นจังซั่น
ดูตาทรงหมูหยอง มันหยองเหมือนหมูหยอง
ถ้าพี่หยอง
แต่พระเอกไม่ได้พระเอกดนไม่ได้มาอยู่ด้วยแล้วเหงาเงียบเหงาเลย พี่ดนแยกไปอยู่เต็นท์แล้ว เดี๋ยวจะไปเสาะหาพี่ดนกัน บางเหรอ
มันมองไม่เห็น
แสดงว่าวันนี้บางเหรอ
ต้องใส่หน่อยแล้วมันเทียบไปแต่เราลงไปมันจะได้สะท้อน
อาร์ตมาแล้ว ว่าสิไปหาอยู่
เอาไปหาที่ไหน
<laughs> ไม่ไปแต่งหน้าครับพี่น้องเพิ่นขึ้นกลุ่มเปิด บรรยากาศครับด้านหน้าเวที วันนี้ครับ ทำการแสดงอยู่ที่บ้านห้วยทราย ตำบลโพนแพงจังหวัด อ่าตำบลโพนแพงอำเภอ ธาตุพนม จังหวัด นครพนมนะครับ วันนี้วันที่ วันที่แปด วันที่เจ็ด <laughs> วันที่เจ็ด เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้หมอลำเสียงวิหค ตั้งหลักปักฐานทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอธาตุพนมครับ ห่างจาก
ครับก่อนที่จะทำพิธีเปิด
ห่างจากธาตุพนมไม่ไม่ไกลขนาดไหนครับ
นะครับก็ขออนุญาตนะครับ ให้ทางท่าน ดรสุภาพานี นะครับโพสุนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับ
กำลังเปิดงานครับ
พบปะกับพี่น้องนะครับนายกขวัญเนาะ พบปะกับพี่น้องก่อนนะครับก่อนที่จะทำพิธีเปิดนะครับขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
นายกอบจสวยมากเลย
เรียนท่าน นายอำเภอธาตุพนมนะคะท่านนายอำเภอคนเก่งคนขยันนะคะของชาวอำเภอธาตุพนมนะคะ ท่านผู้ใหญ่สิริชัยแก้วสุภาแล้วก็คุณแม่ทองพูนแก้วสุภาพร้อมครอบครัวนะคะแล้วก็ครอบครัวสิทธิจักรทุกท่านนะคะท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะท่านประดิษฐ์แสงสีทาท่านสจ
วันนี้
ทุกอำเภอที่มาร่วมนะคะท่านผู้ใหญ่บ้าน
พี่น้องมาเยอะมากนะครับคนมาเยอะมาก
ท่านกำนันทุกหมู่บ้าน
เป็นว่าเบิงหมอลำพี่น้อง
ตลอดจนผู้รักษาความปลอดภัยในงานที่นี่ทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านค่ะสุภาพานีโพสุค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมหรือว่าน้องขวัญของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะคะวันนี้มาชื่นชมนะคะชื่นชมครอบครัวแสงแก้วสุภาและครอบครัว
วันนี้อันเมื่อวานนี้ไปพักแรม อยู่ที่ข้าง <laughs> ข้างถนน
ที่ได้ระลึกถึงผู้มีบุพการผู้มี
รถพัง
บ่ได้เข้าบ้านพักนี่
พระคุณนะคะ การที่ระลึกถึง
หลายนะครับพรุ่งนี้นะครับพวกเราเดินทางไปทำการแสการแสดงอยู่ที่อำเภอนายูง
นะคะ
จังหวัด
ต้องชื่นชมท่านผู้ใหญ่
อุดรธานีนะครับโอ้คน
เป็นแบบอย่าง
แดนเซอร์ก็กำลังแต่งหน้าแต่งตัวอยู่นะครับ
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานนะคะการนำพาลูกหลาน
ดูน้องยูเรียเขาเป็น ช่างแต่งหน้า
ชาสิทธิจักรนะคะ
เป็น makeup artist
น้องเวฟธีรวิทย์ครับ
ที่ดีให้ลูกหลานได้
ดูที่ล่ะ
กระทำต่อไป
ถ้าเรามาแต่งเขาด่าเรานะเราเคยน้อยใจอยู่ตอนนั้น
ไปว่าใส่มามาแต่งซีก็ไม่ได้ด่าด่าอะไร วันนั้นก็หงุดหงิดเนาะ
เงินกีต้นเบาดูก่อน
ถ้าเป็นผู้แต่งที่ดีผู้นั่งที่ดีก็จะแต่ง
กำลังใจทั้งสองครอบครัวหน่อยนะคะ และที่สำคัญนะคะยังไม่ลืมพระคุณของ
ผู้ใด มาแต่งหน้าผู้ใดส่วนมันบอกมันบอกเขาเบิด จะยินดีเสียสมาธิ
ร่วมสนุกผ่อนคลายหลังจากการทำงานแล้วนะคะก็ขอให้
นี่แล้ว กล้องจะแบนคนด่าเยอะ
มันบ่ต้องจะเพียงดินจังว่าดินได้ดินจะบ่เห็นเพียงฟ้า
เต้นรำอย่างมีความสุขและหมอลำจบแล้วได้ข่าวว่าซอดแจ้งนะคะใครจะอยู่ซอดแจ้งยกมือขึ้น
ลานเสียงมีหกครับด้านหลักประธานอยู่ที่
ท่านผู้ใหญ่ สิริชัยคงมีกำลังใจนะคะท่านนายอำเภอเองก็มีความตั้งใจ
ครับพี่น้อง
ร่วมงานนี้แล้วก็เป็น
อันนี้เต้นใครวะ อันนี้เต้นใครวะ
มีเซอร์ไพรส์ใหญ่เดี๋ยวติดตามนะคะ
ไม่มีใครอยู่
ตาลูกวาวแน่นอนนะคะติดตามเลยนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวแก้วสุภาจัดใหญ่จัดเต็มให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะเด็กในฐานะชาวจังหวัดนครพนมนะคะต้องกราบขอบพระคุณครอบครัวของท่านผู้ใหญ่สิริชัยนะคะทุกคนเลยนะคะที่มอบ
ไฟส่องครับ
ให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ
ไฟย้อนแสง น้องปายครับ น้องลีโอครับ
หมูพันรอนี่แหละ
สวัสดีสิ
ที่เราได้ร่วมกันทำในวันนี้นะคะขอหนุนนำให้คุณแม่ คุณแม่พลชาสิริจักรไปอยู่ในภพภูมิ
อย่าดิ
เดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
เอา